เคยเห็นไหมครับกำลังใจหรือพลังบวกที่เราได้ยินแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยมึงเก่งมาจากไหนวะ
ถ้าเราพยายาม วันหนึ่งเราจะสำเร็จแน่นอน ความล้มเหลวไม่มีอยู่จริง มีแต่คนที่ยอมแพ้ไปก่อนเท่านั้นแหละแหละ
หรือได้ยินแล้วรู้สึกว่าแม่งไม่ได้อยู่ในจุดที่เรากำลังอยู่นี่มึงก็พูดได้สิ
อย่าเสียใจไปเลย ร้องไห้เสียใจไปก็ไม่ได้ช่วยทำให้อะไรมันดีขึ้นขึ้นขึ้น
จนในใจข้างในเราแบบว่า
เอาเลยคุณแม่ จัดการเลยคุณแม่ What the fuck?
แน่นอนนะครับว่าทุกคนเนี่ยก็อยากจะมองโลกในแง่ดีนะครับอยากจะมอบ positive energy ให้กับตัวเองนะครับหรือว่าให้กับผู้อื่นแต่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 ว่านะครับพลังบวกมันสามารถย้อนกลับมาทำร้ายตัวเราและทำร้ายผู้อื่นได้มากกว่าที่เราคิดคลิปนี้จะพูดถึงสิ่งหนึ่งที่เรียกว่า toxic positivity หรือพลังบวกเป็นพิษนั่นเอง สดใสไปนะครับเอาใหม่นะครับ toxic positivity หรือพลังบวกที่เป็นพิษนั่นเองพลังบวกที่เป็นพิษเนี่ยจริงๆแล้วมีหลายรูปแบบมากนะครับแต่ว่าในคลิปนี้เนี่ยจะขอพูดถึงสองแบบนะครับที่เราเจอกันบ่อยมากที่สุดและมั่นใจมากว่าทุกคนต้องเคยได้รับหรือว่า เคยนำไปทำกับตัวเองหรือว่าเคยนำไปใช้กับใครมาแล้วแน่นอนนะครับหนึ่งพลังบวกที่ฟังแล้วรู้สึกแย่ลงสมมติมีคนที่แบบกำลังไม่มั่นใจมากๆเลยนะแล้วก็เราก็เข้าไปให้พลังบวกว่า มึงทำได้มึงเก่งมึงต้องมั่นใจในตัวเองแน่นอนคำพูดพวกนี้สำหรับบางคนเนี่ยมันก็ได้ผลเว้ยแต่ว่าก็ต้องยอมรับว่าสำหรับบางคนมันก็ไม่ได้ผลอย่างเช่นคำพูดเมื่อกี้เนี่ยถ้าเรานำไปพูดกับคนที่อยู่ในภาวะขาดความมั่นใจในตัวเองมากๆแล้วเนี่ยบางทีเขาก็อาจจะรู้สึกว่าอีสัตว์ถ้ากูเชื่อในตัวเองได้กูก็เชื่อไปแล้วไหมกลับกลายเป็นว่าทำให้เขาเนี่ยรู้สึกกดดันมากกว่าเดิมนะครับไม่กล้าแล้วก็กลัวความล้มเหลวมากกว่าเดิมนะครับผมบางทีแล้วเขาอาจจะแค่อยากได้ยินคำว่าไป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 ทำไปทำไปทำได้ดีมันก็ดีทำได้แล้วไม่ดีก็ไม่เป็นไรคนเราผิดพลาดกันได้อะไรอย่างนี้บางทีเขาอาจจะต้องการแบบนี้ก็ได้ หรืออย่างเช่นเราอยู่ในสภาวะที่รู้สึกแย่มากแล้วมีคนที่พยายามมาให้พลังบวกกับเราแบบนี้
หยุดเศร้าได้แล้ว รู้สึกแย่ไปมันก็ไม่ได้ช่วยทำให้อะไรมันดีขึ้น มองบวกเข้าไว้แล้วเดี๋ยวสิ่งดีๆก็จะตามมาเอง
เฮ้ยมึงเก่งมาจากไหนวะทุกคนแล้วคือความรู้สึกกับสมองเนี่ยบางทีมันเป็นสิ่งที่ห้ามกันไม่ได้เว้ยเราเราหลอกตัวเองได้แต่จริงๆแล้วลึกๆข้างในเนี่ยมันไม่เคยห้ามได้เลยเว้ยมันก็คิดของมันอย่างนั้นรู้สึกของมันอย่างนั้นมันห้ามกันไม่ได้เข้าใจไหมบางทีคำพูดเหล่านั้นก็เลยกลายเป็นว่าทำให้เขารู้สึกอัปรีมากกว่าเดิมนะครับรู้สึกอัปรีที่เขาไม่สามารถออกมาจากจุดที่แย่ตรงนั้นได้ทำให้เขารู้สึกเหมือนกับว่าเออ ทำไมกูคิดดีๆเหมือนคนอื่นเขาไม่ได้บ้างวะทำไมกูถึงจมปลักกูมันแย่กูมันเป็นแบบ loser หรือทำให้รู้สึกแบบว่า
เอาเลยคุณแม่ จัดการเลยคุณแม่
เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยพลังบวกต่างๆเนี่ยบางทีได้ผลหรือไม่ได้ผลเนี่ยมันไม่ได้อยู่ที่ว่าพูดคำพูดอะไรออกไปแต่มันขึ้นอยู่กับวิธีการนั้นว่ามันเหมาะสมกับคนรับไหมบางทีพลังบวกของคนนึงเนี่ยมันอาจจะเป็นพลังลบของอีกคนนึงก็ได้มาถึงพลังบวกอย่างที่สองกันนะครับก็คือพลังบวกจอมปลอมพลังบวกที่แบบว่าหลอกตัวเองแต่เอาจริงๆแล้วข้างในคือทุกข์ไม่ไหวแล้วหรือพลังบวกที่สุดท้ายแล้วมันก็ย้อนกลับมาทำร้ายตัวเราเช่นแบบว่าอยู่ในจุดๆหนึ่งอะที่แบบอึดอัดมากเลยอึดอัดมากไม่โอเคแต่ก็พยายามที่จะมองบวกมอบพลังบวกให้กับตัวเองด้วยการที่เฮ้ยแค่นี้เองคนอื่นแย่กว่าตั้งเยอะแค่นี้ก็ดีแล้วทำได้ทำได้ซึ่งใจลึกๆแล้วเนี่ยกูไม่ไหวแล้วกูต้องไปกูต้องไปกูบอกไหวแล้วกลายเป็นว่าพอรับพลังบวกจอมปลอมมากดทับความรู้สึกที่แท้จริงของตัวเองไว้ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆปุ๊บเนี่ยพอวันนึงก็กลายเป็นว่า ถ้าเรามี mindset ที่มองเป็นพลังบวกอย่างแท้จริงเนี้ยมันก็โอเคนะแต่บางทีพลังบวกมันก็มาในรูปแบบของการหลอกตัวเองแล้วมันแบบมันหลอกไม่สำเร็จแต่ทุกคนเราควรที่จะยอมรับความจริงแล้วก็หาวิธีการที่เหมาะสมกับเราพลังบวกจอมปลอมนะครับอีกตัวอย่างหนึ่งนะครับผมเช่นสมมติเราตั้งใจทำอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วเราก็แบบท่องไว้สะกดจิตตัวเองไว้ว่าความพยายามไม่เคยทำร้ายใครความพยายามไม่เคยทำร้ายใครได้มึงต้องทำได้พยายามรอบที่ร้อยไม่สำเร็จไม่เป็นไรพยายามรอบที่หนึ่งร้อยหนึ่งอาจจะสำเร็จก็ได้สุดท้ายพลังบวกนั้นกลับกลายเป็นว่ามันมาทำร้ายเราเพราะว่ามันเป็นการปิดโอกาสให้กับตัวเองโลกนี้ยังมีสิ่งที่เรียกว่าขยันผิดที่กี่ปีก็ไม่สำเร็จความพยายามอยู่ที่ไหนความพยายามอยู่ที่นั่น บางทีแล้วการยอมแพ้เนี่ยก็ไม่ได้เป็นสิ่งที่เลวร้ายนะครับบางทีแล้วการยอมแพ้ก็เป็นทางออกที่ดีที่สุดณเวลานั้นก็เป็นได้นะแล้วทำไมกูต้องกระซิบสรุปนะครับทุกคนก็คือคำคมใดหรือพลังบวกใดก็แล้วแต่เนี่ยมันไม่ใช่สิ่งที่ตายตัวและมันไม่ใช่สิ่งที่ใช้ได้กับทุกคนดังคำสอนที่ว่าแล้วสอนว่าอย่าไว้ใจมนุษย์มันแสนสุดลึกล้ำเหลือกำหนดเหมือนเถาวัลย์พันเกี่ยวที่เลี้ยวลด ดังนั้นเราก็ควรจะทบทวนกับมันให้ดีและเลือกสิ่งที่เหมาะให้กับตัวเองอย่างแท้จริงหรือถ้านำไปใช้กับผู้อื่นเนี่ยก็ต้องทบทวนดูก่อนว่าเออมันอาจจะสามารถย้อนกลับมาทำร้ายผู้อื่นได้ไหมทบทวนว่าสิ่งที่เรากำลังจะให้ไปเนี่ยมันเหมาะกับผู้ฟังหรือเปล่านะครับและนี่ก็คือหัวข้อของ toxic positivity นะครับผมเป็น คลิปแรกของช่องนี้นะครับที่มาในหัวข้อจิตวิทยานะครับถ้าใครมีความชอบ หัวข้อจิตวิทยาแบบนี้นะครับผมก็สามารถคอมเมนต์บอกได้นะครับหรือถ้าไม่ชอบอะไรเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์ได้นะครับว่าเออพี่ไม่ควรไปต่อในคอนเทนต์แบบนี้แล้วนะพี่พี่ไม่ผ่านอะไรเงี้ยก็สามารถคอมเมนต์ได้นะครับผมแล้วพลังบวกที่เป็นพิษแบบไหนนะครับที่คุณเคยได้รับหรือคุณเคย มอบให้กับคนอื่นนะครับเพื่อนๆสามารถลองเล่าประสบการณ์ลงมาที่คอมเมนต์ได้นะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับผม